แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมยนามปากกา หนึ่งเก้าหกจุดเก้าหกหกห้าห้าค่ะ
จบการศึกษาจาก
ปัจจุบันยังไม่จบการศึกษาค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่คณะ Communication Art สาขาเอ่อ Film Film Writing and Directing ของมรังสิตอยู่ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการทำงานนี้
จุดเริ่มต้นของการทำงานนี้ คือมันเริ่มมาจากว่าเมื่อสามปีก่อน ช่วงนั้นติดซีรีส์ก็เลยแบบว่า อยู่ดีๆมีพล็อตขึ้นมาในหัว แล้วก็อยากที่จะแบบว่า expose มันออกมาให้หลายคนได้เห็น แล้วประจวบเหมาะที่ timing มัน ได้พอดีกับงาน Webtoon Contest สองพันยี่สิบ ในช่วงตอนนั้นแล้ว ซึ่งงานเนี้ยค่อนข้างที่จะมีเงินรางวัลที่หอมปากมากแบบว่า รางวัลสูงสุดคือถ้าจำไม่ผิดประมาณสองแสนไม่ก็สามแสนแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆเออ ก็เลยแบบว่าถือโอกาสนี้ในการส่งเรื่องที่คิดขึ้นมาเข้าประกวด แล้วก็ได้รางวัลที่สามค่ะ
รู้ตัวว่าตัวเองชอบงานนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
รู้ตัวว่าชอบแต่เมื่อไหร่ ตอนแรกไม่ได้แบบว่าไม่ได้สนใจทางด้านนี้เลยค่ะ ตอนแรกจะชอบเป็นแบบว่าพวกภาพยนตร์มากกว่าอะไรประมาณนั้น แต่เออพอได้มาลองทำแล้วจากการที่แบบ พอมันส่งเข้าประกวดแล้วมันชนะขึ้นมามันต้องทำต่อไปเรื่อยๆ ก็เลยเออก็ เริ่มปรับตัวแล้วก็รู้สึกว่าก็สนุกดี enjoy ค่ะ
กิจวัตรประจำวันที่เกี่ยวกับงาน
กิจวัตรประจำวันที่เกี่ยวกับงาน โดยส่วนมากแล้วก็จะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ เอ่อเปิดไฟล์งานแล้วก็นั่งคิด storyboard ค่ะ คือมันจะแบ่งเป็นวันในหนึ่งวันมันจะทำงานไม่เหมือนกัน มันจะแบ่งเป็นอาทิตย์ เพราะว่างานมันเป็นงานรายสัปดาห์ใช่ไหม ซึ่งโดยทั่วไปแล้วจะแบ่งเป็น storyboard สอง อ่า line art ประมาณสะประมาณสี่ถึงห้าวัน แล้วทีนี้ก็จะส่งให้ผู้ช่วยทำการถม base สี แล้วหลังจากนั้นก็จะรับมาทำ ช่วงใน part ของ post production ก็คือ การแต่งสีอีกทีหนึ่ง
ความรู้สึกที่ได้ทำงานนี้
ความรู้สึกหลังจากได้ทำงานนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างเป็นงานที่หนักค่ะ แล้วก็ เหนื่อยประมาณหนึ่งในการที่จะแบบว่า ต้องทำงานให้มันทันทุก week ทุก week ทุก week ใช่ไหมแต่คือ ถ้าเกิดว่าเราตอนสต็อกหมดปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็คือแบบว่าก็จะหนักละ คือเผอิญว่ามีสต็อกตอนค่อนข้างเยอะ มันเป็นงานที่ต้องใช้การ manage เรื่องเวลาค่อนข้างมาก รู้สึกว่าเป็นงานที่ท้าทายมากค่ะ แต่ก็เออหลังจากที่แบบ เรื่องมัน launch ออกไป แล้วก็มีผลตอบรับกลับมาก็สนุกดีค่ะ
คำแนะนำสำหรับคนที่อยากทำงานนี้
คำแนะนำของคนที่อยากทำงานนี้ คือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบทางด้านการอ่านเว็บตูน การวาด การเขียน การคิดเรื่องอยู่แล้ว มีไฟ มี passion ก็อยากจะให้แบบว่า ดันตัวเองขึ้นมาทำขึ้นมาได้เลยคือมัน passion มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีคือพอ เราเข้ามาทำงานในส่วนที่ของเป็นงานแล้ว มันจะมีเรื่องของความกดดัน แล้วก็เรื่องหลาย ๆ เรื่องที่เปลี่ยนกับ marketing มันจะไม่ได้แบบเหมือนที่หลายคนที่ฝันไว้แล้ววาดวาดฝันอะไรไว้ประมาณนั้นว่ามันจะแบบ ฉันได้เขียนเรื่องที่ฉันอยากเขียนตลอดเวลา คือมันจะไม่ใช่แบบนั้น มันจะเป็นเรื่องของการตลาดด้วย ซึ่งการที่ คนที่อยากทำงานสายนี้ แล้วมี passion ก็อยากให้เก็บความรู้สึกของ passion ตรงนั้นเอาไว้
ขอบคุณค่ะ